สวัสดีครับ เอ เอส พี ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ซี เลออนซิกลีกหนึ่งฤดูกาลเกมเริ่มครับ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ เป็นเจ้าถิ่น บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ เริ่มจะสนุกแล้วกับการเติมลูกนี้สวยมากครับให้มาที่เอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ปัญญาพาบอลเข้าไปในกรอบเอกนิษฐ์เอกนิษฐ์ซัดหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหยิงอย่างมันเลยครับเอกนิษฐ์ปัญญา
โอ้โหเอาจนได้ครับ โอ้โหสวยงามครับนี่เลยครับเกมดูตื้อๆตันๆครับ แล้วก็ต้องบอกว่านัดนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูเป็นประตูที่ต้องบอกเลยว่าแฟนๆของ บี จี อยากเห็นอยู่แล้วครับจังหวะแบบ
ขยับขยับมาแล้วครับขยับลุยตรงนี้ของเดโบเกอร์โอ้โหไปตรงตัวสลาด กลับมาที่ บี จี Stadium นะครับชมเกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับเกม จ่ายมาเข้าทาง บี จี แล้วโดยซัดลูกนี้โอ้โหไปตรงตัววารุณนะครับ
เดียวในเกมนี้ที่เกิดขึ้น
แต่มุมของ บี จี เปิดเข้ามาครับแล้วบอลตกพื้นตรงนี้แล้วยิงของเซดินโอ้โหสองศูนย์
โอ้โห
อืมเนี่ยกอดกันตรงนี้แหละครับอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับว่าผู้ตัดสินนาทีชูสุวรรณกับ
อืมใช่ใช่
ไม่ได้ครับนี่แหละครับอย่างที่บอกว่ากฤษดากาแมนครับ
อ่า
เก็บสวนเร็วสวนเร็วของชนาทิพย์ชนาทิพย์มาแล้วแจกออกมาถึงตรงนี้มีโอกาสได้ยิงได้แซงวรุษไม่ได้ครับเลี้ยงตัดเข้าในเข้าซ้ายซ้ายยิงลูกนี้เบาเกินไปตรงตัวสรานนท์ครับเป็นของสารวัตรเดชมิตรครับ ตบย้อนขึ้นกลับมาครับเซตกันใหม่กิติชัย เปิดย้ำๆไปลุ้นเอาในกรอบเปิดย้ำๆลุ้นในกรอบโอ้โหไม่ได้ครับ เปิดด้วยซ้ายบอลไปถึงเสาสองได้บอลของบอลคอร์ดอนแล้วรับมือขวาไม่ได้ครับสรานนท์
โอ้โหมีได้เสียวตลอดครับเดี๋ยวดู คอร์โดมงนะครับ หลุดมือ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยนะครับเป็น